กูจัดการเองเลยเนี่ยลุงกูเก่งจะตายเนี่ย ขอโทษนะ สวัสดีสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษทุกท่าน เฮ้ย วันนี้เราขอประกาศเครื่องเกมตัวใหม่ของเรา
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ SC สกานะครับตอนนี้ผมก็ได้ถอยเกมใหม่มาก็คือเรื่องราวของคนสร้างเกมนะครับเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะ มีคนเล่นเยอะนะครับในช่วงนี้นะ พอดีว่าผมไปซื้อไอ้ Apple Pass มานะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับว่าเกมนี้เป็นยังไงนะครับเพราะว่าเกมของค่ายนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่า ได้เล่นปุ๊บเนี่ย ดูดเวลาชีวิตมากนะครับแต่เราต้องไปลองดูนะครับว่าภาคนี้จะดูดเวลาชีวิตขนาดไหนนะครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับดิฉันทำหน้าที่เป็นเลขาที่สตูดิโอ SC สตูดิโอไอสัตว์ไม่ใช่สตูดิโอ SC หวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันไม่ว่าคุณจะเป็นมือโปรหรือเพิ่งเคยเล่นเป็นครั้งแรก ดิฉันก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อช่วยคุณสร้างเกมที่ดีที่สุดให้ได้เลยบางทีเราอาจจะชนะรางวัลที่1ในการแข่งขันเกมนานาชาติเลยก็ได้นะคะ ถ้ามีคำถามอะไรกรุณากดระบบบนเมนูคู่มือ ก่อนอื่นเราจะต้องจ้างพนักงานก่อนนะคะกรุณาเปิดเมนูแล้วเลือกพนักงานจ้าง ให้กูจ้างเลยเหรอจ้างก็จ้างจ้าง จ้างเลย เดี๋ยวจะบอกให้ รู้ถ้าเจอผู้สมัครน่าสนใจนะคะว้าวเรามีผู้สมัครถึง3คนเลยเราจ้างใครดีคะ ท่านสามารถดูบันทึกในอดีตได้โดยการเลื่อนแท็บลงไป คนแรกนี่ค่อนข้างที่จะ ระบบการเขียนเนื้อเรื่องค่อนข้างดีนะครับ skill เขียนนักเขียนเลเวล1นะฮะ คนที่2นะครับเป็น เนื้อเรื่องไม่ค่อยดีนะครับแต่เรื่องการภาพแล้วก็เสียงเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับวิศวกรเสียงเลเวล1นะครับส่วนคนนี้นะครับจะ โอ้เขียนโค้ดเลเวล1วิศวกรเสียงเลเวล3โอ้ยใครจะไม่จ้างล่ะครับไปเลย ไหนลองสร้างดิแพลตฟอร์ม PC เหรอ โอ้นี่เป็นแพลตฟอร์มเหรอไม่เอาอ่ะมัน อันเนี้ยโอ้ 2,000 ไม่มีตังค์หรอกไอ้เหี้ยบริษัทจนๆเหี้ยสร้างเกมจนๆ แล้วก็ทางด้านทิศทางเราก็เอาปกติแล้วกันนะครับ ปกติแล้วกันนะครับยัง ไม่รีบนะครับเป็นเกม แรกนะครับ ความสมจริงนะครับเอาดึงดูดเฉพาะกลุ่มดีกว่านะครับดึงดูดเฉพาะกลุ่มเยอะๆเลยนะครับนวัตกรรมนะครับนวัตกรรมไม่ต้องเยอะครับเกมตีกอล์ฟโง่ๆเฉยๆนะครับเกมตีกอล์ฟโง่ๆเฉยๆ นี่เริ่มสร้างเกมแรกแล้ว แล้วคุณให้ใครเขียนข้อเสนอเกมเอาคนนี้ เข้าใจแล้ว เกมแนวโต๊ะเป็นเรื่องถนัดวางใจได้เลย โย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 ทำดีทำดีผลสำเร็จแค่เนี้ย เหตุการณ์ในที่สุดก็ถึงเวลาเริ่มสร้างเกมเลยเสียที ขอให้ทุกคนโชคดี เอาล่ะเกมแรกมานะครับโอ้ยบั๊กเต็มเลยเฮียบั๊กเยอะมาก เดี๋ยวเกมยังสร้างไม่เสร็จเลยเพิ่งได้ 20% บั๊กมา2แล้วอ่ะ บริษัทกูเฮียแม่งมีแต่คนคุณภาพนะครับ คุณภาพทั้งนั้นนะฮะบั๊กมาอีกตัวครับบั๊กเยอะมาก นะครับ ฉบับใหม่ล่าสุดนิตยสารเกมเมอร์ ได้มาถึงแล้ว การแข่งขันในอุตสาหกรรมเกมยังคงร้อนระอุ เมื่อผู้เล่นรายใหม่ SC Studio เข้าสู่ตลาดเราจะดู ว่าเขามี ไม้เด็ดอะไรให้เราชม มันจะต้องสุดยอดมากถึงสามารถสร้างผลกระทบได้ในตลาดแอคชั่น เอ้ยในตลาดแอคชั่นเฮียอะไรนะในตลาดแออัดแห่งนี้ เช่นนี้แห่งนี้คุยอะไรแห่งนี้มันยังไงโอเค ไปสิ อุ้ยพนักงานมีไฟพนักงานมีไฟ ธรรมดาที่ไหนพนักงานมีไฟนะฮะ ท่านสามารถเลือกพนักงานออกแบบพนักงานของท่านเองหรืออาจจะจ้างผู้เชี่ยวชาญจากภายนอกก็ได้กูรู้แล้ว ออกภาพเหรอครับ ไม่แต่คนภายนอกเหรอครับ ไม่มีคนภายใน <laughs> ไม่มีคนภายในเหรอครับ โอ้โห ไม่มีเงินอ่ะ <laughs> ไม่มีเงินเอาดีกว่า เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เป็น <coughs> เอาใหม่เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ร่วมงานกับบริษัทนี้มั่นใจว่าจะออกแบบสิ่งที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเกมแนวกอล์ฟละ ครับผม100ก็ทำงานคุ้มค่าจริงๆ เป็นไงบ้างล่ะผมดีมากเลยครับตอนนี้รู้สึกว่าโค้ดจะทางภาพกราฟิกค่อนข้างที่จะดีเลยล่ะ ว้าวอย่างนี้เราก็ทำงานไปต่อกันได้แล้วสิเอาล่ะทุกคนช่วยกันทำงานนะ เราเป้าหมายของเราในปีนี้ก็คือเราต้องเป็นอันดับหนึ่งของ วงการเกมเมอร์ให้ได้เอาแล้วมึงจะไปไหนนะไอ้เหี้ยเขายังไม่เลิกงานแล้วมึงจะไปไหน อุ้ยเขาเลิกงานหมดแล้วลุงดีอ้าว แล้วก็กลับมา ไปขี้ครับ <laughs> มองซ้ายมองขวาทำไมมันไม่มีคนเลย สวัสดี อ้าวเลิกงานแล้วก็มาต่อยังไม่ทันเดินออกห้องเลยไอ้เหี้ยมันกลับมาทำงาน อุ้ยมีไฟนะครับเป็นการเราเป็นประธานบริษัทเราต้องมีความสามารถในการปลุกปั่นกำลังใจลูกน้องนะ ตอนนี้เวอร์ชัน beta ของเกมปัจจุบันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราควรสร้าง เริ่มสนใจเรื่องเสียงได้แล้ว กูหลงเสียงแล้ว ท่านสามารถเลือกวิศวกรเสียงจากพนักงานของท่านเองหรือจะจ้างผู้เชี่ยวชาญก็ได้นะคะ วิศวกรเสียงกูไม่เก่ง <laughs> ทีมสร้างกูไม่มีคนเก่งสักด้านเลยไอ้เหี้ย อุ้ยเสียงไปได้นะเสียงได้บวกถึง10เลยนะ ทำดีกูทำดีอยู่แล้วไอ้เหี้ย ทำไปบั๊กตั้ง9ตัวตอนนี้เกมที่กำลังสร้างอยู่เสร็จสมบูรณ์แล้ว ตอนนี้ท่านเริ่มขั้นตอนการแก้บั๊ก และครั้งที่ท่านแก้บั๊กได้ท่านจะได้รับข้อมูลการวิจัยซึ่งท่านสามารถนำไปใช้เพิ่มเติมเลเวลพนักงานไปได้นอกจากนี้บนหน้าจอข้อมูลเกมท่านเลือกส่งเกมโดยไม่ต้องแก้บั๊กทั้งหมดเลยก็ได้แบบประมาณว่าถ้าเรา ครบกำหนดส่งอะไรเงี้ยแล้วอย่างว่าเนาะถ้าผลิตเร็วปล่อยเร็วบั๊กก็จะเยอะนะครับอย่างผมเคยทำเซิร์ฟผมทำเซิร์ฟ Minecraft บั๊กมันก็จะมีบ้างนะครับผมปล่อยเร็วผมก็เลยได้ปิดมันทำใหม่ โอเคปล่อยเกมเร็วไม่ใช่ว่าถือเป็นเรื่องดีนะฮะแต่ว่าถือว่าเป็นเรื่องเสียแต่ว่าบั๊กเราไม่เยอะนะฮะ บั๊กเราไม่ได้ตัวเองนะ บั๊กเราไม่ได้เยอะนะครับในปีแรกก็ถือว่าทำประสบผลสำเร็จนะ เหลือบั๊กอยู่ตัวเดียวนะฮะบั๊กหมดแล้วนะฮะในที่สุดเกมบริษัทแรกก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เกมนี้ภาพเยี่ยมแต่อย่างอื่นต่ำหมด เอ้าไอสัตว์ <laughs> กูตีแม่ง <laughs> มึงเป็นเลขากูจริงไหมเกมเหรอ ชมรมคนตีกอล์ฟ ส่ง ชอบเกมแนวนี้จัง โอ้ไม่นะ ชอบเกมแนวนี้จังอุ้ย16แต้มทำไมน้อยๆจังอะ คะแนนยังไม่สูงนะแต่บางทีคนเล่นอาจจะไม่สนใจก็ได้หวังว่าจะขายออกนะโอ้ยโคตรให้กำลังใจกูเลขาเนี่ยกูไล่มึงออกกูปลดมึงออกจากการเป็นเลขา ในที่สุดเกมบริษัทของเราก็วางตลาดเรียบร้อยแล้ว แฟนเกมของเรากำลังเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆทั่วประเทศจริงเหรอมีคนเล่นจริงเหรอ เราควรเพิ่มโฆษณาให้คนรู้จักเรา โอ้ผู้ชาย10+4ผู้หญิงไม่ค่อยมีนะครับผู้หญิงน้อยกว่านะครับอายุ5-12นะฮะส่วนอายุ13-18เนี่ยผู้ชายค่อนข้างเยอะเลยผู้หญิงแค่คนเดียวนะส่วนอายุ19-24เนี่ยผู้ชายก็ยังเยอะอยู่ส่วน25-40ก็ไม่มีแต่ว่าผู้หญิงคนแก่เนี่ยส่วนใหญ่จะชอบเล่นเกมนี้นะครับ ทั้งหมดปีนี้มีคนเล่น24คน <laughs> มึงวางขายออกแค่24แผ่นเองเหรอ อุ้ยจำได้นะ 16,000 แผ่นเลยเหรอ ชมรมคนตีกอล์ฟตัวเลขยอดขายสัปดาห์แรกเข้ามาแล้วขายได้ 16,000 อุ้ย ถือว่าเป็นก้าวแรกที่สำคัญนะครับอันดับยอดขายก็คือ28เอ้ย เปิดมาเกมแรกก็ธรรมดาที่ไหนล่ะอย่างน้อยเราต้องติดอันดับระหว่างเกมถัดไปเราจะทำได้ดีกว่านี้ใช่กูก็จะมีเงินไปจ้างพวกมึงไง ปีมาว่าไอ้เหี้ย 20,000 อุ้ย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 ดีนะทำตีตลาดอะ <laughs> ดีนะทำตีตลาดตามกลุ่มอะเฮ้ยมีกราฟด้วยด้านขวามีกราฟด้วยนะฮะ ว้าวเพิ่งได้ยินข่าวมาว่าเซนก้ากำลังประกาศเครื่องเกมใหม่ รีบไปเข้าร่วมงานแถลงข่าวเดี๋ยวนี้เลย
สวัสดีสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษทุกท่าน เฮ้ย วันนี้เราขอประกาศเครื่องเกมตัวใหม่ของเรา
เกมอะไร นี่คือเกม Exodus แม่งเหมือน ไอ้ นั่นเลยอะเกมตลับบ้านกูอะ
เราวางขายเกมสนุกสนุกมากมาย เตรียมฟังข่าวดีนะทุกคน
คอมิก แฟมิคอมอะไรอย่างเงี้ยเครื่องแฟมิคอมอะไรเนี่ย
ตามแผนจำหน่ายขนส่งเริ่มแรกอยู่ที่ 90,000 990,000 เครื่อง
ขอใบอนุญาตนะ
ขออภัยในความล่าช้าเราหลงทางระหว่างมานี่คือกล้วยของคุณ
มันก็ตัวเดิมไหมวะ กลับมาดูคำขอใหม่ในสัปดาห์หน้านะ คุณได้รับกล้วย7จาก แล็บซินแปน ไปสร้างเกมใหม่กันนะฮะ เดี๋ยวผมขอดูพนักงานนะครับเพราะว่า เราเนี่ยเรื่องกราฟิกค่อนข้างได้แต่ว่าเรื่องโค้ดเราไม่ได้นะครับเราต้องจ้างนะครับเราต้องจ้างหรือเราจะฝึกดีวะเดี๋ยวดูพนักงานก่อนถ้าฝึกอะฝึกเขียนโค้ดอะไรเงี้ย ผมดูลุงนี่ผมควรจะเน้นเป็นการเขียนโค้ดนะลุง ลุงนี่ผมจะเน้นเป็นการเขียนโค้ดนะเพราะว่าโค้ดเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้นะครับ อ่านหนังสืออ่านหนังสือดีกว่านะครับลุงดูหนังฟังเพลงไม่ลุงกูเน้นเขียนโค้ดลุง เน้นเขียนโค้ดลุงไปก่อน โอเค ช่างมันนะกดสร้างเกมใหม่ครับ ตกลงเกม2จะเป็นเกมก๊อปโต๊ะท่านใครเขียนโค้ดงั้นเหรอ ลุงกูไปไหนเนี่ย ลุงทำไมลุงไม่มาเขียนโค้ดได้ลุง ทำไมลุงไม่มาเขียนโค้ดโอ้ไม่ใช่เนื้อเรื่องเนื้อเรื่องไม่ใช่โค้ดให้คนนี้ก็ได้เขียนเนื้อเรื่องนะ เข้าใจแล้วแนวโตเป็นเรื่องถนัดไว้วางใจได้ มึงก็พูดอย่างนี้ตั้งแต่เกมที่แล้ว มึงก็ทำพลาดอยู่ดีนั่นแหละไอ้เหี้ย กูว่าไม่ใช่แล้วเนื้อเรื่องกูไม่เดินเลยอะ เนี่ยลุงกูจัดการเองเลยเนี่ยลุงกูจัดการเองเลยเนี่ยทำดีมากเนี่ย ลุงกูจัดการเองเลยเนี่ยลุงกูเก่งจะตายเนี่ย ขอโทษนะ อยากจะลองเพิ่มเสียงของเกมที่เรากำลังสร้างอยู่ขออนุญาตได้ไหม ต้นทุน500ได้ครับถ้ามันไม่ เอาไอ้เหี้ยล้มเหลวลุงกูผิดหวังในตัวมึงอู้แล้วบั๊กโอ้โหบั๊ก โอ้บั๊ก14วายอีกนิดเดียวเองฉันคิดว่าคงไม่เก่งพอขอโทษที่สร้างปัญหาขึ้น มึงกลับไปแก้บั๊กให้กูเลยไอ้สัตว์ มึงกลับไปแก้บั๊กให้กูเดี๋ยวนี้เลยนะบับใหม่นิตยสารเกมเมอร์ได้มาถึงแล้ว Exodus เพิ่งวางตลาดไปได้รับการพิสูจน์แล้วว่าได้รับความนิยมมียอดขายถึง1 ล้านหน่วยภายในระยะเวลาที่สั้นมากแต่เครื่องเกมจะต้องขายออกเรื่อยๆจึงจะ ได้ว่าประสบความสำเร็จโอเค ในหลายกรณีนั้นเกมฮิตเพียงหนึ่งเกมก็คือสิ่งที่ทำให้คนตัดสินใจซื้อเครื่องเกมเครื่องหนึ่ง เรื่องจริงก็คือเกมฮิตเพียงเกมเดียวก็สามารถพลิกอนาคตของเครื่องเกมได้แล้วงั้นกูจะเป็นคนที่ทำให้เครื่องเกม Exodus เนี่ยได้ขาย ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยผมเคยเล่นเกม Famicom นะครับเพราะว่าเกม Famicom เนี่ยของเครื่อง Famicom เกมตลับอ่ะบ้านเราแม่งเรียกเกมตลับ นะครับมันเป็นเกมที่ดีนะครับพวกนั้นมันจะเป็นเกมพิกเซลเยอะแล้วก็เกมกีฬาค่อนข้างเยอะพวกวิบากอะไรพวกนี้ตีกอล์ฟก็มีนะฮะ เดี๋ยวผมก็ต้องลองเสนอเกมดูเกมนินจาอะไรอย่างเงี้ยก็น่าสนใจก็มีที่เป็นฮิตๆเหมือนกันนะครับในความเป็นจริงนะ มาไปกันต่อนะ ตอนนี้เวอร์ชัน beta ปัจจุบันเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราควรจะสนใจเรื่องเสียงได้แล้วนะ ลุงกูไม่ไว้ใจมึงอ่ะ กูจ้างคนนอกดีกว่า <laughs> ไปครับ20 28เรื่องระดับเสียงนะผมรู้ว่าคุณทำได้ผมรู้ว่าคุณทำได้เพิ่มระดับ gameplay อีกนิดหน่อยแล้วก็เนื้อเรื่องช่างหัวแม่งมันนะครับ <laughs> มึงจะเอาอะไรกับเนื้อเรื่องวะมันเป็นเกมตีกอล์ฟอะ <laughs> ดูเหมือนว่าจะได้รับชื่อเสียงดีไปเลยแหละ เป็นชื่อชมรมคนตีกอล์ฟภาค2ชมรม คนตีกอล์ฟ ภาค2ภาค2ไป บอกเลยสถิติใหม่ไป คราวหน้าคงโชคดีกว่านี้นะเอาไปทิ้งขยะเลยเอ้ากูต่อยหน้าโอ้ไม่นะ เมื่อไหร่จะออกภาคต่อล่ะกูเพิ่งออกภาค2มามึงแกล้งถามออกภาคต่อแล้วคะแนนได้น้อยกว่าเดิมอีก คะแนนยังไม่สูงนักแต่บางคนอาจจะไม่ได้สนใจก็ได้ผมว่ายอดขายจะออกมาดีนะใช่ครับเพราะว่าผมยิง ad โฆษณาไปเยอะนะครับแล้วก็ตีกลุ่มเฉพาะกลุ่มสำหรับเกมตีกอล์ฟนะ เปิดมาที่10,000แล้วนะฮะเดือนนี้โว้ถามว่าทำลายสถิติได้ไหมอุ้ยทำลายนะทำลาย ยอดขายในสัปดาห์แรกเข้ามาแล้วขายได้ 20,000 แผ่น ยอดขายก็คือติดอันดับยอดขายคืออันดับที่25เหี้ยไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่ยังไม่แย่เท่าไหร่แต่เราจะทำได้ดีกว่านี้อย่างน้อยเราก็จะติดอันดับหน้าผมคิดว่าผมจะเริ่ม ลงเกมในระบบแพลตฟอร์มอื่นแหละนะครับ ผมขอลงในแพลตฟอร์มนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเครื่องนั้นผมยังไม่มีตังค์คนที่สมัครสร้างเกมกับ Microsoft SX ดูเหมือนว่าบริษัทของคุณจะมีเงินทุนมากพอใช่กูมีเงินอยู่ 4,000 <laughs> ดีผมใช้ใบอนุญาตแพ็กเกจสร้างเกมแก่คุณ หวังว่าคุณจะสร้างเกมที่ช่วยสนับสนุนเครื่องขายของเราโชคดีนะครับ ที่นี่ตอนนี้คุณได้สร้างเกมเหมือน Microsoft SX แล้วโอเค คุณจะทำการสร้างเกมใช่ครับสร้างเกมครับ Microsoft เกมโต๊ะเหมือนเดิมนะครับเป็นชมรมคนตีกอล์ฟภาค3 รอบนี้เอาเป็นคุณภาพแล้วกันนะครับ ทันเงินไม่พอ ไม่นะเงินไม่พอเหรอ Microsoft ทำไมทำกับฉันอย่างนี้ เสร็จแล้วมีบั๊กถึง5เลยนะฮะ โอเค วางจำหน่ายเลยนะครับ เพราะว่ายังมีบั๊กอยู่ต้องการวางขายเลยไหม เอาวางขายให้ก็ได้ ในส่วนเกมบริษัทที่เสร็จเรียบร้อยสนุกดีเยี่ยมและอย่างอื่นต่ำหมดโอ้ไม่นะ <laughs> กูได้บั๊กสถิติใหม่ไม่แย่แต่ก็ไม่ดี ไอเดียดีสนุกมาก รู้สึกผิดหวังเล็กน้อยก็ยังดี ฉากเริ่มเกมดีเลยทีเดียว ถึงน่าเกลียดแต่ก็ค่อนข้างดีคะแนนค่อนข้างต่ำแต่บางคนไม่ฟังเสียงวิจารณ์โอเค ได้ 50,000 แผ่นในสัปดาห์แรกอุ้ย เวอร์วังอลังการยอดขายก็คือติดอันดับ10อุ้ยอันดับ10เราติด10อันดับแรกด้วยน่าจะเป็นจุดสนใจน่าจะเพิ่มยอดขาย ไอ้เหี้ย ขนาดขาดทุนขนาดไม่มีเงินทำ ไอ้เหี้ยนี่ขนาดไม่มีเงินทำนะเนี่ย ไอ้เหี้ยเงินบริษัทยิ่งร่อยหรออยู่ไอ้เหี้ยขนาดไม่มีเงินนะเนี่ย ว้าวเพิ่งได้ยินข่าวว่า Nintendo กำลังประกาศเครื่องเกมใหม่ รีบไปเข้าการแถลงเร็วโอเค Nintendo ประกาศเริ่มเปิดตัวเกมสวัสดีท่านสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษทุกท่าน วันนี้ขอประกาศเครื่องเกมตัวใหม่ของเรา นี่คือเครื่อง IES เราจะวางขายเกมสนุกๆมากมาย เตรียมฟังข่าวได้เลยนะทุกคน เริ่มเทิร์นตีโอ้ย1 ล้านเครื่อง 1,800,000 เครื่อง เครื่องเกม Nintendo เนี่ยต้องเสียเงิน 8,000 โอ้ก็ใหญ่ตีตลาดจังแต่ขอตีตลาดกลุ่มนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมจะปล่อยเกมใหม่นะฮะ ผมจะปล่อยเป็นเกมแนวโต๊ะเหมือนเดิมนะ ประเภทโต๊ะเหมือนเดิม แต่ว่าชนิดของเกมเนี่ยผมจะเปลี่ยนนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น แนวโจรสลัด เอ้ยไม่ เกมแนวสัตว์แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าเครื่องตัวใหม่เนี่ยจะทำกราฟิกได้ดีกว่านี้นะ ผมว่าน่าจะสร้างแบบปกติแล้วกันนะครับ ไม่เข้าใจเกมโต๊ะอยู่ดีอ่ะ ขอโทษนะ ถ้าอยากลองเพิ่มเสียง โอเค ได้ เพิ่มเสียง กูอนุมัติมึงอยู่แล้ว เพราะกูดูแล้ว skill play มึงค่อนข้างที่จะดีนะฮะ ผมอนุญาตให้ ใช้จนหมดเลยนะฮะ เอาไปเลยนะโอกาส 70% มึงต้องติดแล้วนะ ถ้ามึงไม่ติดนี่กูจะด่าเหมือนลุงนะฮะ สำเร็จ เสียงไปดี ทำดี ทำดี บั๊กไม่ขึ้น โอเค แล้วแบบ โอ้ย เกมนี้ดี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 นะฮะ ผมว่าเกมนี้ต้องได้ยอดขายเยอะ ขอบคุณมาก ฉันซึ้งมากที่ได้รับโอกาสอีกครั้ง รอเกมนี้เสร็จไม่ไหวแล้ว โอเค ท่านได้รับจดหมายจากแฟนเกม
สวัสดีผมเป็นนักเรียนมัธยมชอบ เกมของ SC Studio มาก ที่จริงแล้วผมเล่นเกมมากจริงๆ จนแสบจนสอบตกวิชาเลขเมื่อครั้งที่ผ่านมา ผมเฝ้ารอคอยเกมบริษัทนี้วางตลาดในอนาคต ดังนั้นได้โปรดพยายามอย่างเต็มที่เพื่อสร้างเกมเหล่านั้น เกมโปรดของผมคือเกมที่3
บริษัทแก้บั๊กเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดูเหมือนว่าจะเป็นเสียงยิน ส่งเลยนะครับ แท็กเกม 4 เลยไม่ตั้งชื่อด้วยนะ มีแววว่าจะรุ่งนะ ไอเดียน่าสนใจ ลองใหม่นะ เกมนี้เหมาะสำหรับคอเกมตัวจริง คะแนนเสียงค่อนข้างต่ำ แต่คนเขาไม่สนใจหรอก วางจำหน่ายไปครับ นิตยสารที่ค้นพบเกี่ยวกับเกมยอดจะขายเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ไป ฐานลูกค้าเราค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะ ไปครับ เปิดมาที่กี่เครื่องครับ อาทิตย์แรกเปิดมาที่ 45,000 เครื่องนะฮะ ไอ้ 45,000 แผ่นนะฮะ แต่ยอดขายคืออันดับ 10 อีกแล้วนะฮะ เราติดอันดับ 10 อีกแล้วนะ รอบนี้น่าจะทะลุเป้านะ รอบนี้น่าจะถึง 200,000 เครื่องนะ เฮ้ย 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 ทำไมรอบ2แม่งทะลุ เฮ้ย ยิ่งเยอะไปหน้านะเนี่ย ผมดูแล้วมันยิ่งเยอะไปหน้านะเนี่ย เยอะขึ้นไปอีก โอ้ ตีกลับลงมาแล้วครับ <laughs> น่าจะถึง 200,000 นะ 200,000 เครื่องนี่ก็ไม่ได้แย่นะฮะ 200,000 เครื่องนี่ไม่ใช่น้อยๆนะ ผมบอกเลย 200,000 เครื่องเนี่ย มันจะไปเช่าแฟมิคอมขายแล้ว ผมจะขายเครื่องแฟมิคอมแล้ว เนี่ย ปีนี้เราจะลงตีตลาดแฟมิคอมกันนะฮะ แต่เดี๋ยวว่า part หน้าเราจะไปตีตลาดแฟมิคอมกันนะครับ ก็ใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนนะครับ ว่ายอดขายเราเนี่ยขายได้แล้วนะฮะ โอ้ ไม่ถึง 200,000 นะ แย่จัง ยอดขายอยู่ในต้นทุน <laughs> โอ้ยอดขายดีนะ โอเคนะฮะก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยแหละนะฮะสำหรับยอดขายในปีนี้นะฮะ ยอดขายไม่ได้แย่นะ ส่วน EP หน้าเป็นยังไงนะครับก็อย่าลืมมาติดตามนะครับว่า EP หน้าเราจะไปตีตลาดกลุ่มแฟมิคอมได้ไหมนะครับก็ รอลุ้นกันนะครับรอดูรอชมนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืม บอกต่อกันด้วยนะครับโอเควันนี้ผมก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเดี๋ยวโปรเจกต์หน้าเราจะเป็นอะไรก็ติดตามชมนะครับบ๊ายบายครับเซฟเกมก่อนไว้เจอกันนะครับผมบ๊ายบาย